ไปขว้างแหจับปลาที่บ่อที่เราเลี้ยงไว้นะครับผมเอากินง่ายๆวันนี้ที่บ้านครับไป
แล้วค่อยลงเรายังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ดูมันมีสองช่อง
โอ้ยน้ำแห้งอยู่แล้ว
ฮะไม่ได้ลึกหมดแล้ว
ไปโยนไม้ลงไป
ไม่รู้เมื่อกี้
ดูต้นไม้
เอ๊ะน้ำปัก
อย่าหักยอดมันเลยมันกำลังแตกเลยเอากล้วยเราหักอยู่แล้ว
อือหือ
เลือกตัดเนี่ย
ลมพัดลม
ลมพัดก็แรงขึ้น
มาเต็มเลยเมื่อเอ็งลงได้หรือมันไม่ได้ลง
ปลาบ้อนอยู่ตรงไหนวะปลาคอ
เอาช้อนเหรอพ่อเหยื่อไม่รู้มันหล่นหายในน้ำหรือเปล่าพอถ้าเจอเอาให้หน่อย
เหยื่อ
เหยื่อปลอม
ว่าเหยื่อปลอมก็มีเบ็ดตัวก็ปักคนแล้วบ้าน
มันน่าจะอยู่แถวๆนั้นแต่ขี้เกียจหาก็เลยไม่หานั่นคือเองถ่ายพ่อหรือถ่ายอะไรเพิ่ม
ถ่ายน้ำ
แล้วเราถ่ายพ่อติดเองด้วย
จะงมเอาบ่เล็กอยู่ว่า
ไม่รู้ดูจากไม้นี่ก็รู้ค่ะ
ต้นหัวหรือเปล่า
อ่ะตัดแล้ว
น้ำลึกไหม
นะ
โอ้มีแต่หิน
ลึกอยู่พอลึกอยู่
ไม่ลึกก็ไม่เหลือเอ้ยไม่ลึกตื้นอยู่นะดูแล้ว
ตอนไม่มีน้ำอ่ะหนูเคยลงไปเล่นพอ
เป็นไร
โอ้ไปเอาอะไรลงมาวะเนี่ยโอ้ทางมะพร้าว
มันลอยลงมา
อ๋อมาจากกล้วยหรือเปล่าพ่ออ๋อน่าจะอันที่แม่ตัดแล้วแม่ก็น่าจะเอามาวางตรงนี้แหละมั้ง
ปลาช่อน
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยจัดมันอันดับแรกเราหาเหยื่อแล้วตรงนี้ก่อน
ผมตรงนี้ก่อนนะน้ำมันตื้นนะมันขี้โคลนลงมาแหมันไม่ลงพื้นลองหาปลา
พ่อจะบอกนะพ่อเอาแห่ขาวพ่อไปหว่านนะตอนนี้นะ
ยัง
ทำไมเห็นมันติดหญ้า
เฮ้ยพ่อมีปลาบอล
ปลาบอนอยู่นี่
อยู่ข้างหลังพ่อ
โอ้มีแต่กะลามะพร้าวเปลือกมะพร้าวต้องเอาออกโอ้โหเต็มเลย
อะไร
กิ่งมะพร้าว
เยอะจังมาจากไหน
ก็ไม่ได้ปลาแล้ว
แห่มันจะกิดแล้วนะพ่อ
ไม่ถูกปลาเลยปลาละหมดเลย
เอ้ยพ่อหนูคันน่ะน้ำปัก
ปลาข้างหลังมันโดนปลาทางนี้เท้าพ่อโดนปลาอุ๊ยปลาใหญ่ปลาอุ๊ยปลาอะไร เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้น
เออเจ็บเจ็บ
ปลาบึกหรือเปล่า
ว่าไงพ่อเนี่ยเอาปลาอะไร
ปลาช่อน
มันลายปลามากเลยมันโดนพ่อ
โอ้โห มาเป็น ต้นเลยมาเป็น
โอ้โห
สุดยอดแล้วตัวนี้นะพ่อตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ไอ้บึก จะเอาหมดปลาเลยเหรอพ่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมด
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยพ่อ
น่าจะเป็นปลาบึกหรือเปล่าเอาข้องให้หน่อยลูก
ข้อง
เดี๋ยวถ่ายก่อน
จะลงตอนไหน
ตอนไหนเหรอไม่รู้
นี่ครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นปลาเผาะหรือปลาบึกไม่แน่ใจ
มีเงี้ยงไหม
ใครรู้คอมเมนต์มาด้วย
ครับผม
บึกมันใหญ่ถึงไหนพ่อไอ้บึก
ปลาเผาะหรือปลาเผาะเอาข้องมาเดินมาเอาข้องมาปิดไว้ก่อน
ตัดเลยคำลงมาด้วย
อุ้ยดีดีดี
โอ้โห
ดินแรงมาก
ยังอีกตัวหนึ่ง
จะได้ปลาใหญ่ก็คุ้ม เอาของนี้มาเลยว่า
ตัวนี้ก็ใหญ่
อุ้ยปลาอะไรอะ
โอ้โห
โอ้โหปลาเดิมหรือเปล่า
ปลาเดิมเลย
กี่โลเลย
อันนี้น่าจะปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะ
เป็นปลาเผาะครับ ปลาเผาะหรือปลาบึกก็ไม่แน่
เงี้ยงมันคมไหมใช่ป่ะ
เนี่ยมันคม
คม
เอาตัวเดียว
แล้วที่เหลือจับปลาช่อนแล้วป่ะ
เป้าหมายคือปลาช่อน
พึกตอนที่ว่าเราเอาเหยื่อเราลงมาลองรอบแรกนะมันไม่หลุดแล้วเราวางเล่นตรงนั้นแล้วมันน่าจะอยู่แถวนั้น
ระวังเงี้ยงมัน
แล้วเราเอาปลาว่าจะเป้าหมายเราคือเอาปลาช่อนแล้วปลาช่อนไม่ลอยมาทางนี้แล้วมันก็ไม่ได้
เงี้ยงมันคมมาก
ปลาช่อนมาอยู่ฝั่งนี้
บึกนั่นแหละพ่อ
บึก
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 บึกหรือเปล่า
ดูหน้ามันดิ
เป็นปลาบึกหรือเปล่า
ปลาบึกพวกเราเอามาปล่อยหนึ่งตัว
ไอแอมมันตกได้รอบนั้นเถอะ
อืม
เน้นๆมันกินปลาบึก
ครับเพื่อน เน้นๆครับ
ปลาบึก
ใหญ่มาก
ไปด้วยเลย
เดี๋ยวเอาตัวเดียวครับวันนี้เดี๋ยวเราจะปล่อยไปเดี๋ยวเราจะตามหาปลาช่อนครับ ปล่อยเข้าไป
เอาคนลงไปลากไหมพ่อปลานะ
โอ้วันนี้ปลาหมอ
คาง
ปลาหมอทำอะไร ปลาไม่ปิ้งนะเอาไปละ
อ้าว
น่าจะครบ8 นาทีแล้วมั้งเนี่ย พ่อ
หาปลาอื่น
เมื่อกี้แม่ซื้อหวยไป2 ใบไอ้4 ใบ
หาปลาตะเพียน
ไม่ถูกสักใบ
ถ้าถูกก็24 ล้าน 5 แสน
ปลาตะเพียนก็ไม่ถูก ไม่มีสักตัว
ตูมไม่ได้เบิก
อุ้ย
อะไร
ปลาตะเพียน กระโดด
นึกว่ากบ
กระโดดหลบอ่ะ นี่ไปมีแต่ฉลามไหม ปลาซิวปลาตะเพียน
โป้แห่ที่พ่อวางไว้ตรงนั้นนะมัน
พ่อ
ยังใช้ได้อยู่ไหมนะพ่อ
ไงนะ
แห่ที่พ่อวางไว้ตรงนั้นนะ
ตรงไหน
ตรงนั้น
สีอะไร
สีจำไม่ได้ สีน่าจะเหมือนอันนี้แหละ
ที่อยู่ในรถนะวะ
ที่วางไว้อยู่ตรงนั้น
ตรงไหน
ตรงนั้น
อ๋อได้อยู่ห่าง
อะไรอะพ่อ
พ่อเดี๋ยวจะเอามาหว่านอยู่เดี๋ยวรอตัดคลิปเสร็จถ่ายคลิปเสร็จ
เอามาหวาน
ฮะ
จะหวานเอาปลาช่อน
เดี๋ยวหนูจะเอา
ที่ดินลงมาเต็มเลย
เอาอะไร นี่จะเอาอะไรมา อะไร
พ่อหนูหว่านแหสีขาวได้ไหมแหสีขาวอยู่ไหน
อยู่
แหสีขาว
มันหวานไม่ได้มันใหญ่
ใหญ่
ไอ้หวานเป็นเหรอ
หว่านเป็นพี่นนท์เคยสอน
เอาพอไอ้ลองให้มันดูดิมันจะหวานเป็นจริงไหมมันบอกโม้เอ้ย ไม่มันบอก ไม่ได้โม้หรอกจริงไหม เราจะรอดูไปตัดเลย
ตายแล้ว
ไอ้พึ่งเดี๋ยวเราเอาโหลดคลิปพ่อไปก่อน
ไอ้ปลาละ ปลาอะไร
พ่ออันนี้พ่อกำลังทำหน้าปกคลิปไว้อยู่ใช่ไหม โหลดไว้ให้แล้ว โหลดไว้แล้วเดี๋ยวใส่ให้
โอ้ไปกับปลาหมอ เอาไหมปลาหมอ
เอา
เอาไหม
เอาหมอ
เอาหมอ
ปลาคือ
มันฉลาดใช่ไหมมันถึงเป็นด็อกเตอร์
พ่อจะเรียกว่าด็อกเตอร์ได้ยังไงอะพ่อ
มันเป็น
เพราะว่าคำว่า dog มันแปลว่าหมานะพ่อ
ด็อกเตอร์
เหรอ
พ่อจะจอมเหรอเป็นคนตัดคลิปให้พ่อนะ พ่อทำพ่อโหลดเสร็จแล้ว
ปลามันกระโดดแล้ว ดิ้นแล้ว
ตายแล้ว
ไอ้พึ่งเดี๋ยวเราเอาโหลดคลิปพ่อไปก่อน
ไอ้ปลาละ ปลาอะไร
พ่ออันนี้พ่อกำลังทำหน้าปกคลิปไว้อยู่ใช่ไหม โหลดไว้ให้แล้ว โหลดไว้แล้วเดี๋ยวใส่ให้
โอ้ไปกับปลาหมอ เอาไหมปลาหมอ
เอา
เอาไหม
เอาหมอ
เอาหมอ
ปลา
มันฉลาดใช่ไหมมันถึงเป็นด็อกเตอร์
พ่อจะเรียกว่าด็อกเตอร์ได้ยังไงอะพ่อ
มันเป็น
เพราะว่าคำว่า dog มันแปลว่าหมานะพ่อ
ด็อกเตอร์
เหรอ
เพราะจะจอมเหรอเป็นคนตัดคลิปให้พ่อนะ เพราะพ่อทำพ่อโหลดเสร็จแล้ว
ปลามันกระโดดแล้ว ดิ้นแล้ว ต้องได้นอนไปไม่งั้นเหยียบ
ว่า7 นาที
มาถ่ายมันเนี่ยที่มาถ่ายคนอื่นที่มันถ่ายไปไหน คนอื่น
ที่ถ่ายที่8 นาที7 นาทีแล้วเดี๋ยวเอาอีกสัก1 นาที แหมันสิฝั่ง
ออกไปยังตัวหนึ่งเป็นไข่ยืนตรวจเลย เป็นไฟออกไปแล้ว
ขออีก
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ไฟออกแล้วสิล่ะ ไงมันบ่อันที่อื่น ปลานิลหรือเปล่าเออไหนว่าปลานิลเราหมดมันยังอยู่อยู่นี่ ปล่อยมันไป ตัวนี้ นึกว่าปลานิลหมด ไม่อยู่
พ่อแต่ตรงนี้มันโซนปลาเล็กนี่พ่อ
ช่อนอยู่นี่
มันออกไหนไปแล้วตัวนี้
ปลาอะไร ปลาอะไรออกแหมา
ไม่รู้ปลา เป็นไฟตัว มันบดแก้ ปลาเข็งนี่แหละ
พ่อลอยน้ำอยู่ใช่ไหม
ลอยอยู่
อืม
ถ้าไม่ลอยหัวก็ขาดมัน
นึกว่านอนอยู่
นอนอยู่แล้ว
เอา
นอนให้มันทำตัวเบาๆไว้ ตามไปนะ
เอา10 นาทีพอคลิป
เดินยากนี่ก็หิน
จริงเหรอครบ8 นาทีทั้งนานแล้วนะ
เหนื่อยวะ เฮ้ย
เราเลย
เฮ้ยมีปลาตัวนึง
แล้ว
ตะเพียน เพียนหรือปิ้งก็ วางไม่ติดเอ้า
เรามา10 นาทีแล้วเนี่ย
นี่ ไปแล้วไม่รู้
ฮะ
ตะเพียนครับตะเพียน เพียนตัวอ้วน น่าจะเป็นปลาช่อนหรือมันใช่ที่แบบ
อืม
อะไรนะพ่อ
ปลาตะเพียน เมื่อกี่แค่ข้างล่าง
แม่จะลด
พ่อจะไปไหน พ่อจะไปไหน
ก็จะข้ามไปทางนู้น
อืมตื้นแน่เลย
ไม่อยากเจออย่างนี้
พอ10 นาทีพอนะคลิปนะ
คลิปละ10 นาที
ฮะ
รอพ่อ
อีก1 นาทีจะครบ10
ตามไปเอาปลาช่อนตัวนั้น
หนู หนูมา11 นาทีแล้วเนี่ย
ได้11ได้หมด
อืมเห็นมันตื้นเลยอยากลงเลย เห็นมันตื้นเลยอยากลงเลย
อย่าเพิ่งถ่ายคลิปลง
อะไรวะเนี่ยทำไมมันติดอย่างเงี้ย
ถ่ายคลิปก่อนค่อยลง แล้วคือแถมเอาไอ้นี่ลงเลยนะ โอเค
อะไรติดเหรอพ่อ
โอเคพึกเราครบแล้ว 10 นาที 3 วิ
หนูตอนนี้ หนูไม่รู้ว่าหนูได้กี่นาที
ปลากระโดดตัวนึงมันติดอยู่เลย
10 นาที 32พ่อ10 นาที 32อยู่นี่นะเนี่ย
ขว้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะลูก อย่าเดินอยู่นี่ เดี๋ยวเอาต้นกล้วยออกก่อน ปลามันน่าจะซ่อนตัวอยู่ในนี้
แล้วเมื่อกี้ก็เห็นตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> ได้ก้อนหินเพียบเลย
ก้อนหิน
ลองดูครับลองดู มันจะได้ไหม โอ้ยไผ่แล้วไผ่แล้ว
พี่ทำอะไรอ่ะ
แล้วหนาว
เฮ้ยเอาเลยอุ้ย อุ้ย
ว่าไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ปลาสลิดใช่ไหม
ใช่
นี่ปลาช่อนปลาช่อนอยู่นี่ เอาปลาช่อนให้ได้
อยากเห็นหน้าตามันมากเลยไอ้ช่อน นะ
เดี๋ยวนี้
เสียวไหลมากเลย
มันไปทางนี้แล้วเดี๋ยวนะ นี่ปลาอะไรปลาตะเพียน ไอช่อนไอช่อน
จะดูไหม
ตะเพียนปลาตัวเนาะ ตัวเล็กเอาลูกไป หาไอช่อนก่อน
ไปไม่ได้นะ
โอ้
เจอไหม
มองไม่มา
มันหนัก พ่อไม่จะก่อไฟรอนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ตอนแรกเอ็งบอกจะลงมา
มันหนาว
อุ้ย
ไม่หนาว
ไอช่อนออกแล้วมั้ง
อะไร
โอ้ยตรงเท้าพ่อเนี่ย
มันออกไม่ได้เพราะมันติดกัน
มันสายพังตัว
มีตัวนึงไอช่อนตัวเล็ก
ตัวเล็กปล่อย
ตัวใหญ่ตัวนี้
ปล่อยไว้ตกเบ็ดเล่น
ตัวใหญ่ มันอยู่ทางนี้ พอได้ต้ม
พ่ออันนี้พ่อนั่งเหรอ ว่าแล้วทำไมมันดูเหมือนพ่อจะจม
ไอช่อนตัวใหญ่
หนาว
ไอช่อนตัวเล็กเอาตัวเล็กก่อนโอ้ยโอ้ยไม่ได้
<laughs>
โอ้ยหลุดมือ
ช่อนเล็กเหรอ
อันเล็ก
ได้ปล่อยไปเลย
ช่อนใหญ่มันจะพลิกแหวไปทางนู้นเดี๋ยวหายก่อนโอ้ยตายเลยอย่าฮื้ออย่าฮื้อไหมอย่ายกแหไหมโอ้ยมันสวนไปทางนู้นไอช่อนโอ้ยออกแล้วมั้งไอช่อนตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้หลุดมือไปแล้ว
อุ้ย
อ้วนอยู่เลยเอาปลาหมออ่ะทำไมตายยังไงทำไมไม่นิ่งเลย
หนูจม
ไม่ยืนไม่ดีปลาหมอก็ปักมือเอ้าไปละโอ้ยหลุดมือตลอดเลยอ่าปลาช่อนมันออกทางนี้ไม่ได้ไปละโอ้มันมุดออกเลยนี่ก็บริจิตปลาสลิดตัวใหญ่ปิ้งปลาช่อนไปยาวไปนะปลาสลิดมันก็ไม่ไข่นี่ครับเพื่อนๆปลาสลิดครับตัวนี้ย่างอร่อยครับ มีตัวเต็มวัยนะครับ ปลาสลิดครับตัวเต็มวัย ย่าง ปลาช่อนไม่มีแล้วไปแล้ว อุ้ย
อุ้ย
ปลามันชนพ่อหรือเปล่า ปลาอยู่นอกแห
ปลาชนพ่อหรือว่าพ่อชนปลา
ไม่รู้กัน
<laughs>
โอ้โอ้มันยังมีปลาโอ้
อุ้ย
ปลาช่อนอยู่นี่ โอ้มันยังไม่ออก โอ้ มันยังไม่ออกนี่อยู่นี่อ๋อได้แล้ว
ได้แล้วเหรอไหน
ได้แล้วได้แล้ว โอ้เพราะนึกว่ามันออกไปแล้ว นี่ไงลูก
อุ้ย
นี่ไง
โคตรใหญ่
<laughs> ไอช่อนครับ นี่ครับนึกว่ามันออกไปแล้ว
พ่อจับแต่ปลาใหญ่ๆภารกิจก็สำเร็จ
นึกว่ามันออกไปแล้ว ภารกิจของเรานะครับผม ถ่ายยัง
ตั้งนานแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆ ไอช่อนครับ นึกว่ามันออกไปแล้ว โอเค
พ่อปล่อยปลาอะไรไป
ไปปลาช่อนเล็ก ไปครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ นี่ครับวันนี้มาถ่ายรูป ได้ปลาเผาะกับปลาช่อนนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกเที่ยวหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ